สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม Ghoulชาเนล ซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะพา ทุกคนเนี่ยหรือผมเองเนี่ยผมจะมาปลอมตัว นะครับ ผมจะมาปลอมตัวเป็นผู้เล่นใหม่ในโลกหนึ่งนะ ตัวรหัสหลัก ของผมนี่รหัส13 Y อะไรเนี่ยโดน Roblox มันเกรียนนะ ผมก็เลยทำการกลับมาเล่นรหัสเก่าของผมนะ มาสุ่มผลกันเลย อัปเดตเพจมาแล้วทุกคน อัปเดตเก่าก็อัปเดตแบบเป็นอัปเดตเหรอวะผมมีโทเค็นอยู่500อ่ะเป๊ะๆเลยไหม สุ่มเลย ถือว่าผมจะได้ผลอะไรทุกคนครับ ผมได้ผลดีไหม ผลดีไหมทุกคนผลดีไหม โอ้ผลไฟโอ้ผมไม่ได้ผลดีเลยเนี่ยถ้าผม ใช้โทเค็นสุ่มผลนะ เดี๋ยวผมเอาไป สักครู่ <coughs> มันจะมีเสียงรบกวนนะพอดีว่าเสียงเกม Roblox Blox Fruits มันดังอ่ะ วิธีการปลอมตัวของผมก็ง่ายๆผมจะเอาผ้าคลุมออกแล้วผมก็จะไม่เปิดฮาคีนะครับ แค่นี้ แล้วผมก็จะไม่เอาดาบแชงคูให้รู้ว่าผมเป็นมือใหม่กากๆตดๆอ่อนๆนะ ผมจะมีแค่ปืนโง่ มาเลย ผลไฟถือว่าเป็นผลที่ฟาร์มดีนะ ไป เดี๋ยวผมจะไปตีบอสไป กระทืบ เด็กโลกหนึ่ง เดี๋ยวนะผมฟังแล้วไม่ใช่หรอ เกมบั๊กเปล่านี่ เอ้ยทำไมถึงมันฟังไม่ได้อ่ะเอ้ยเกมบั๊กป่ะเนี่ยทุกคนครับเกมบั๊กป่ะน่ะ ใครจะเป็นหนุ่มเอ้ยใครจะทำไมหนุ่มผมวางไม่ได้อ่ะทุกคน เอ้ยปกติมันจะวางได้นะ เดี๋ยว เกมบั๊กแล้วทุกคนครับ ผมว่าเกมบั๊กละไม่ใช่ละนะ นี่เห็นไหมมัน โอ้ยแล้วก่อนนะป่นไฟมันทิ้งลงทะเลได้แค่อย่างเดียวอ่ะแล้วก็ป่นไฟ มา ทุกคนครับคลิปล่าสุดหรือว่าไอ้สองคลิปแรกเนี่ยที่ผมลงไปเนี่ย เป็นคลิปสองรับของฟรีนะ คือการตอบรับเนี่ยดีมากผมก็ต้องขอบคุณทุกคนกันด้วยนะ ผมไม่ลงคลิปเต็มมานานละ คือผมเริ่มเนี่ย คือตอนแรกผมเนี่ยก็อยากแบบทำคลิปเหมือนกัน แต่ว่าผมลงคลิปไม่ได้อ่ะ ตอนแรกผมเนี่ยจะลงคลิปก็คือในป่า EP 1 นะ แต่ว่าลงไม่ได้จริงๆนะทุกคน พอผมจะลงปั๊บ แอป YouTube มันก็ไม่ให้ลงอ่ะ แต่ว่าคราวนี้มันลงได้หรือเปล่า นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ เก็บกล่องก่อนเลย ทีนี้ชักเงิน ผมเอาเงินไปซื้อฮาคิสังเกตหมดแล้วดิ ไอ้สังเกตประมาณ 170,000 ไม่ใช่ 170,000 ประมาณ 750,000 บาท พระเจ้าจอร์จ เฮ้ย สกิลครบเลยนี่หว่าเรา โอ้ ครับ ผมเจอละ เอ้ย เดี๋ยว เขาอยู่โลกไหนวะ อันนี้ผมดูโลกไม่ได้ อันนี้ผมดูรีวิวไม่ได้นะ ผมใช้ฮาคิสังเกต V1 อ่ะ เดี๋ยว ของเขามีฮาคิสังเกต เขามีฮาคิสังเกต โลกสอง ไอ้เดี๋ยวนะ ผมเจอโลกสองเหรอ เฮ้ย ชิบหายแล้ว โลกสองจริงๆด้วย เดี๋ยวทุกคน โลกสอง เฮ้ย ของเขาอุตส่าห์จะปลอมตัวมา แต่สรุปที่ไหนได้มาเจอโลกสอง แล้วเขาก็เข้าหัวเยอะกว่าผมด้วยนะ เขาเข้าหัว 2.5 ล้าน ไอ้หมัก คิดดูดิ แล้วผมก็เช็คแล้วนะว่าไม่มีใครเข้าหัวหลักล้านเลยนะ แต่สรุปที่ไหนได้มีคนเข้ามาใหม่เข้าหัวหลักล้านได้ โอ้โห ได้ ไม่เป็นไร คนเดียวก็ยังดีกว่าสองคนเนาะ เฮ้ย ลืมไปเลยนี่หว่าว่าผมเนี่ยมาแบบมาปลอมตัวนะ รีวิวรหัสเรา รีวิวภูมิศาสตร์ของผมไปในตัวกันด้วยนะครับ นี่แค่นี้อ่ะ โอ้ครับ ใครรู้มั่งว่าทำไมถึงโลกสองผมเนี่ย ไม่สามารถอะไรวะ ไม่สามารถเทรดผลนะคน คือโลกสองเนี่ย โลกสองเนี่ยปกติมันจะเสกผล ผมพูดติดอ่างอะ ปกติโลกสองเนี่ยจะสามารถเทรดผลกันได้นะ แต่มันไม่สามารถเทรดผลกันได้ คือ สมมุติเนี่ยผมไปนั่งนะอะ ผมนั่งปั๊บ แล้วมีคนมาเทรด แล้วมันก็เทรดไม่ได้นะ เหมือนว่าไปโลกสองอะ วิช โลกหนึ่งก็มีเก็บเขาด้วยเหรอ อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นตรงนี้อะ พ่อค้าขามีผลอะไรมาขายมั้งครับพ่อค้า ที่ผมคันผลควันกันน่ากินอยู่วิชผลมืดผลมืดเหรอ ผลดาร์ก ผลยางยืด ไม่มีอะไรมาขายนะพระอุ้ย ผมใช้เลิฟอยู่อ่ะ โอ้เข้ามาผมมาปลอมตัวนี่นะ ที่ผมเห็นเหมือนโอ้ยชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะว่าผมเห็นใครเหมือนผมเห็นลูกสองอะ ไอเหรอ โลกสองแต่ข้าวหัวดันน้อย ทุกคนครับแผนผมแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมฝากจะมาปลอมตัวใจผมนั้นโดนจับ ทำไม เดี๋ยวผมไม่ปลอมตัวแล้วเดี๋ยวผมจะมาแบบสู้ เดี๋ยวผมจะมาแบบสู้กับเขาเลยอะ ผมไม่ปลอมตัวละอะ ดูซิว่าใครตึงกว่านาย เดี๋ยวผม1-1เลยผมไม่ปลอมตัวแล้วครับทุกคน ผมไม่ปลอมตัวแล้วนะ ใครอยากเห็นปลอมตัว รอคลิปหน้าเลยนะคลิปนี้แบบตาหา นะ ไหนเขาน่าจะอยู่เกาหลีกันใช่ไหม เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะ ส่วนใหญ่เขาจะดูแบบเกาหลีไอ้พวกแบบโลกสองโลกสามโลกสี่ นะเขาจะมาแบบมาโลกหนึ่ง มันจะมาโลกหนึ่งแบบมาแบบฟุ้งป่วยมันก็มาแบบ เฮ้ยผมง่วงอ่ะ ไม่มันก็มาแบบมาตบเด็กอ่ะ เพื่อนผมมันมีแบบทุกคนเลยพี่ ทุกคนครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปอีกแล้ว ผมจะไป PVP กับโลกสอง ถ้า PVP กับโลกสองไม่ได้ผมก็จะแบบปิดคลิปแล้วนะ ขออนุญาตหาโลกสองก่อนสักครู่ ทุกคนครับ ผมไม่เจอใครแล้วอะ ก่อนกลับนะ เดี๋ยวผมจะมาตีบอสลิงด้วยปืนอ่ะ มา มา มันได้บอสลิง คือสเต็ปปืนเนี่ยผมไม่ได้อัพเลยนะ ผมเอาแค่เมื่อกี้นะ ดู พลังปืนอ่ะ ผมเอาแค่ 7 ดูดิ คิดดูดิ ว่าที่ไหนผมจะแบบฆ่าบอสลิงได้อะ ผมกลัวสกิลอัลติของลิงอ่ะ แบบบอสราชาลิงเราเห็น เขาบอกว่าเก่งนักเก่งหนาว่ะ เฮ้ยบอส มาดิ แม่ง ผมอาจจะมีคำหยาบ ผมขอโทษด้วย หรือว่ากรุณากับสำหรับบอสลิงกากๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมฆ่าบอสลิงได้กันเลย ทุกคนมา อันนี้บอสลิงมันจะใกล้ตุยเย่ละ มา เย้ สำเร็จ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย